สวัสดีครับแฟนๆรายการของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ10 บาท2สี ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะฮะ ซึ่งปอปาเคยทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทหายาก 10 อันดับให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมกันไปแล้ว เมื่อหลายเดือนก่อนฮะแต่มี แฟนรายการเนี่ยฝากถามมาว่า เหรียญ10 บาท2สีเนี่ยปีนั้นปีนี้ที่ติด10 อันดับหายากเนี่ย มีราคาในการซื้อการขายหรือยังเดี๋ยววันนี้คลิปนี้ ปอปาจะ นำเหรียญกระสาบ10 บาท2สีเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสัก2 พ.ศ.นะฮะ เริ่มจากพ.ศ.แรกฮะที่เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยฝากถามมานะฮะ เป็นเหรียญ10 บาท2สี ปีพ.ศ. 2542 ฮะ เหรียญนี้นั้นเป็น เหรียญที่หายากติดอันดับที่ 3 นะฮะ หายากติดอันดับที่ 3 เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเหรียญนี้นั้น ทางวงการนักสะสมเนี่ย เขามีการซื้อการขายกันแล้วหรือยังนะฮะ เหรียญ10 บาท2สีปีพ.ศ. 2542 นั้น มียอดจำนวนการผลิต ประมาณ 1,30,000 เหรียญฮะ 1,30,000 เหรียญ เป็นยอดจำนวนการผลิตที่ ถ้า เราท่านรู้กันฮะ เป็นยอดจำนวนการผลิตที่ถือว่าไม่มากนะฮะแต่ นักสะสมระดับประเทศไทยเนี่ย เขายังมอง ว่าเป็นเหรียญที่มียอดจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างสูงฮะ1 ล้านกว่าเหรียญเนี่ยเขามองว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างผลิตออกมาสูง จึงยังไม่นิยมเล่นหาในวงการนักสะสมนะเพื่อนๆท่านผู้ชม ยังไม่มีการซื้อการขายในวงการนักสะสมฮะ ถึงแม้ว่าจะมียอดจำนวนการผลิตออกมาเพียง1 ล้านกว่าๆแต่นักสะสมยังไม่เล่นหานะฮะ ฉะนั้นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2542 ที่เพื่อนๆฝากถามมาเนี่ย ยังไม่มีราคาในการซื้อการขายแบบเป็นทางการนะฮะ เป็นเหรียญหายากติดอันดับ 3 ยังไม่มีการซื้อการขายแบบเป็นทางการแต่ทว่าตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย มีการขายกันในราคาหลักร้อยถึงหลายๆร้อยบาทเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม ต่อมาอีกเหรียญหนึ่งฮะที่ แฟนๆรายการเพื่อนๆท่านผู้ชมฝากถามมาคือเหรียญ10 บาท2สีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราปีพ.ศ.
2534 ฮะ หายากติดอันดับ4นะฮะสำหรับเหรียญ2,000 เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2534 ฮะ จำนวนการผลิตเนี่ยก็ถือว่าไม่มากนะฮะ 1,380,600 เหรียญเองฮะ ท่านใดอยากเก็บได้นะฮะ10 อันดับที่ปอปาเคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้เข้ามาศึกษากันนะฮะ เหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งฮะหายากติดอันดับ4เหรียญ10 บาท2สีปีพ.ศ. 2534 ฮะ จำนวนการผลิตออกมา 1,380,600 เหรียญฮะแต่ นักสะสมยังไม่นิยมนะยังไม่เล่นหา ฉะนั้นเหรียญนี้นั้นใครมีเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะฮะเก็บไว้ก่อน เก็บสะสมไว้ก่อนฮะคาดว่า หายากติดอันดับ4ฮะแต่ถ้าดูตามยอดจำนวนการผลิตเนี่ย1 ล้านเหรียญเองนะฮะ1 ล้านกว่าเหรียญเอง คิดว่าไม่นานนะเหรียญนี้นั้นคงจะมีราคาในการซื้อการขายจาก นักสะสม ร้านดังๆแห่งประเทศไทยนะอย่างแน่นอนนะฮะฉะนั้นใครมี เหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2534 เนี่ยเก็บไว้ก่อนฮะแนะนำให้เพื่อนๆนะฮะเก็บให้ครบ 10 อันดับหายากได้ยิ่งดีนะฮะไล่กันมาตั้งแต่อันดับที่1เลยนะฮะลงมาถึงอันดับที่9ที่10เนี่ย อนาคตเนี่ยเรา ขายเป็นชุดๆขายเป็นชุดๆ ก็น่าจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะเพื่อนๆท่านผู้ชมสรุปแล้วเหรียญปีพ.ศ. 2534 นั้นยังไม่มีราคานะฮะ เหรียญที่มีราคาเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงนะฮะเป็นเหรียญหายาก อันดับหนึ่งฮะเหรียญ10 บาท2สี ปีพ.ศ. 2531 เหรียญนี้แหละนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม ที่หายากติดอันดับหนึ่ง แล้วมีราคาในการซื้อการขายอย่างเป็นทางการนะฮะใครมีเหรียญนี้พ.ศ. นี้นั้นถือว่า ขายได้อย่างแน่นอนฮะขายได้อย่างแน่นอน เหรียญ10 บาท2สีปีพ.ศ. 2531 นั้นถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้เนี่ยน่าจะเริ่มกันจาก หลักร้อยถึงหลายๆร้อยบาทเลยทีเดียวนะฮะแต่ถ้าหากเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้แล้วเพื่อนๆท่านผู้ชม ปัจจุบันวันนี้ เหรียญหนึ่งเนี่ยน่าจะแตะหลักพันถึงพันกว่าบาทเลยนะฮะสำหรับเหรียญ10 บาท2สีปีพ.ศ. 2531 หายากติดอันดับหนึ่ง หากไม่ผ่านใช้นะฮะเป็นเหรียญกริบๆเลยนะฮะ เหรียญหนึ่งเนี่ยน่าจะ เริ่มที่หลักพันถึงพันกว่าบาทเลยทีเดียวนะฮะตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยปอปาเข้าไปดูนะฮะ เหรียญหนึ่งฮะ ประมาณ 2-3,000 บาทเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับเขาขายออกให้เรานะฮะถือว่าแพงพอสมควรฉะนั้นจับต้องค่อนข้างจะยากพอสมควรนะฮะพันหนึ่งก็ถือว่าสูงแล้วนะฮะ 2-3,000 บาทเนี่ย ปอปาเนี่ยคิดแล้วคิดอีกฮะ ฉะนั้นเหรียญนี้ใครมีเก็บไว้ให้ดีนะฮะขายได้อย่างแน่นอนฮะ ปีพ.ศ. 2531 มาดูอีกเหรียญหนึ่งฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม เหรียญที่ ขายได้ค่อนข้างจะเป็นทางการนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาท2สี ปีพ.ศ. 2541 ฮะ เป็นเหรียญหายาก ติดอันดับที่2ของเหรียญ10 บาทหมุนเวียนนะฮะ หายากติดอันดับที่2จำนวนการผลิตนะฮะ 970,000 เหรียญเองฮะ 970,000 เหรียญเอง เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะ ปอปาเนี่ยมีเก็บสะสมไว้ประมาณ 17-18 เหรียญฮะณปัจจุบันวันนี้นะฮะเดี๋ยวหากปอปามีเวลานะฮะมีเวลาเดี๋ยวปอปาเนี่ยจะ นำมาให้เพื่อนๆได้ชมฮะปอปาเนี่ยเก็บไว้เป็นเซตเลยทีเดียวฮะ คือเก็บไว้เป็นเซตเลยเซตละ10 เหรียญ10 พ.ศ.นะฮะ10 อันดับหายาก รู้สึกว่า จะมีอยู่ประมาณ เกือบ20 ชุดนะฮะเกือบ20 ชุด แต่ยังคงขาดปีพ.ศ. 2531 ฮะหายากติดอันดับหนึ่งเนี่ยปอปายังไม่มีเลยนะฮะ อีกไม่นานเนี่ยปอปาคงจะต้องประกาศรับซื้อจากเพื่อนๆท่านผู้ชมแล้วล่ะใครมีเหรียญ10 บาทปี 31 นะฮะ เก็บไว้นะฮะเดี๋ยวปอปาเคลียร์เรื่องงานลงตัวเคลียร์เวลาลงตัวแล้วเมื่อไหร่นะฮะปอปาเนี่ย จะมาประกาศรับซื้อ เดี๋ยวเราติดตามกันนะฮะว่าเป็น เหรียญอะไรปีพ.ศ.อะไรราคาเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยว ใครมีเวลาเนี่ย ติดตามช่องของปอปาไว้นะฮะ อีกไม่น่าจะนานสักเท่าไหร่นะฮะขอปอปาเนี่ยเคลียร์งาน อาชีพประจำก่อนนะฮะตอนนี้ถ้าประกาศรับซื้อตอนนี้ปอปาเกรงว่าจะไม่มีเวลามาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมไม่มีเวลาที่จะประกาศรับซื้อคือ เรายังไม่มีคนทำงานประจำแทนนะฮะตอนนี้ปอปากำลังเคลียร์เรื่องงานเรื่องเวลาอยู่นะฮะ เดี๋ยวปอปาเนี่ย ประกาศรับซื้อเมื่อไหร่ป.ปลาจะมาทำคลิปส่งข่าวให้กับเพื่อนๆฮะ มีหลายเหรียญหลายพศหลายชนิดราคาเลยทีเดียวเพราะป.ปลาเนี่ยเป็นคนสะสมเหรียญอยู่แล้วนะฮะสะสมมาชอบมาเนี่ยศึกษามาประมาณ 14-15 ปีแล้วเพื่อนๆท่านผู้ชม คลิปนี้วิดีโอนี้พอจะทราบจะรู้แล้วใช่ไหมฮะว่าเหรียญ ที่หายาก 10 อันดับนะฮะ มีซื้อขายไปเป็นทางการเพียง2อันดับเท่านั้นเองคือเหรียญ ปีพ.ศ. 2531 กับปีพ.ศ. 2541 คลิปนี้วิดีโอนี้เวลาหมดเวลาคลิปหน้ามาพบมาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ